They're all over here too. You ready to climb up the tree?
How many billion of them?
Oh, so many.
วันนี้เรามาเดินเล่นนะคะ แต่เราก็เจอผักกูดนะ ผักกูดที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอาพอแค่เอาไปผัดน้ำมันหอยก็พอ ไม่เอาเยอะ <laughs> เพราะว่าเคยได้กินแล้ว เคยกินไปแล้วก็รู้รสชาติแล้วนะคะ ก็มาเก็บ มาเดินเล่นเจอก็เก็บ เต็มเลย ดูต้นนี้ นี่เล็กๆ ก็คือดูเขาเป็นป่าเต็มเลยนะแถวเนี้ย แต่เห็ดก็คือไม่เจอนะ เอาไปผัดน้ำมันหอย เก็บเอายอดอ่อนๆ ที่นี่จะคนละพันธุ์กับที่เห็นเขาเก็บกันนะ แบบนั้นไม่เห็นมีนะแถวเนี้ย จะเจอแต่แบบนี้ เจอแบบนี้ก็คือปีที่แล้วก็รู้ว่ากินได้ก็เก็บเอา Take one. จะได้ไม่ต้องไปเด็ดอีก แบบนี้ล้างๆเสร็จก็ผัดเลย ผัดน้ำมันหอยหรือว่าผัดเนยก็ได้นะคะแบบเนี้ย อ่อนๆอยู่
Can't take them all.
Yeah, a lot.
<clears throat> I know, but you can't take all of them.
I don't want to take all of them. I just take just one, like oyster,
Hmm.
stir fry oyster one time. <laughs> เต็มเลย ไม่เอาเยอะหรอก เอาแค่พอผัด เอาแค่พอผัดก็พอ ไม่คิดว่าจะเจอนะ เพราะว่าปกติก็ไปเก็บจากที่อื่น ไปเก็บอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็คือมาเดินเล่นเฉยๆ เก็บข้างในฝั่งนี้เก็บง่ายมากเลย ง่ายกว่าฝั่งที่เคยไปเก็บ ยังอ่อนๆอยู่ เก็บมันมากเลย เด็ดเปาะเปาะเลยค่ะ ถึงสิเป็นคนละแบบคนละพันธุ์แต่กะอ่อน เด็ดเปาะเปาะคือกัน นี่เป็นหยอดงามๆ Yeah, I know. บอกพอแล้ว
Wait,
โอเค โอเค โอเค
Enough doesn't mean keep continue. It means stop.
Yeah, I
Dude, you have too much.
ไปไปพอละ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  I just walk it out, walking out.
Lynn.
Walking out, I walking out. Come on.
Yeah, it's too much.
ไปพอละ ได้แล้วนะ
Yeah.
พอละค่ะไป
Come on. What?
เนี่ย
Yeah, somebody just tried to make a fort.
<laughs> อยู่
Like a little shelter.
ใคร ใครมาทำอะไรจะอยู่ตรงนี้
They stacked up wood and they can sit in underneath.
ดูดิ อ่าฮะ
Like,
ดูซิแถวนี้ก็คือจะต้น
probably some kids.
เนี่ยเด็กมาทำซุ้มไม้แถวนี้ แล้วก็ต้นเฟิร์นที่กินได้ฝั่งนู้นเยอะเลย อ่ะ เราเดินออกไปแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านละ ที่ได้มาก็คือเอาไปผัดน้ำมันหอย รสชาติก็เหมือน อะไรนะ เหมือนหน่อไม้ฝรั่งนะคะ คิดว่านะ โอเค คลิปนี้ก็นี่ละป่าที่นี่ไม่มีเห็ดนะคะ เห็ดยังไม่ขึ้นเลย มีแต่เห็ดกินไม่ได้ ออกไปละ คลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะป่าที่นี่